ไม่เข้าฮะผัดเลย
แล้ว มาแล้วมาแล้ว
มาครับตอนนี้ เริ่มแล้วครับงานเริ่ม
หนูผ่านไหมน่ะหนูยังไม่ได้ดูตัวเองเลย
นี่เห็นไหมนี่ใครครับจำได้ป่ะครับ
เดี๋ยว
แม่เลี้ยง เมืองประโคนชัย น้องพรกับเจ๊ปิ๋วเตรียมทำเครื่อง ยำวุ้นเส้นครับลูกหมูยำวุ้นเส้น เดี๋ยวพาพี่น้องดูหลายๆที่ ส่วนผมนั้นทำ2เมนูแล้วครับ วันนี้ผมทำ2เมนูแล้วนะ เมนูแกงกระต่ายป่ากับ ต้มปลาร้าเดี๋ยวพาไปดูอีก
สมมติอาจารย์ได้แล้ว
โอเค น้องพรติพาแมงสดิ้งมาด้วยนะแมง พาสดิ้งมา4 กิโล นี่น้องพรทอดเสร็จแล้วอันนี้ต้มปลาร้าปลาดุกครับปลาร้านี่ผมทำเองนะครับนำมาจากนครนายก ส่วนกระต่ายป่านี่ลูกน้องพี่จัน ลูกน้องพี่จัน สังหารมา ให้ครับนี่
ก็เสียงมาแล้วไว้ไหน
โอเคครับสังหารให้ถามเฮียประสิทธิ์
เนี่ย
เครื่องเสียงมาเครื่องเสียงมา
เนี่ย เครื่องเสียงมาจะไว้ตรงไหน เครื่องเสียงเราเกะ ตรงไหนข้างบนใช่ป่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ตั้งข้างบนตรงไหน
ไหนปีเร็วหลบหน่อย โน่นฝั่งทางโน้น กินจิ้งหรีดทอดกับปลาร้าแล้วครับอาม่า แล้วก็แถมจิบเบียร์ด้วยนะมีวันนี้ อารมณ์ซึมมาจิบเบียร์ด้วยวันนี้สุดยอด สุดยอดสุดยอด โน่นฝั่งทางโน้นนี่เจ้าภาพแม่เลี้ยงจัน แม่เลี้ยงจันทนากับมิสเตอร์พอลครับมิสเตอร์พอลสามีเพื่อน
อะไรนะ
อันนี้เจ้าถิ่นนะครับเนี่ยคนชุมแพ ส่วนผู้สาวคนนี้มาจากสกลนครในคนสวยเนี่ย ยายขาว แม่ยายขาว นี่เฮียประสิทธิ์จากขอนแก่นครับบ้านไผ่
เมื่อเช้าไปไหนแล้วแม่
ส่วนที่นั่งทำอยู่นั่นน้องมาจาก ขอนแก่นเหมือนกันน้องสองห้อง โน่นภรรยาเฮียประสิทธิ์อาซ้อใหญ่เรา พี่สาวใหญ่ประจำทีม
เนี่ยคนดมข้าวแล้ว พอหุงข้าวได้ดมข้าวได้
โน่น มาแล้วครับเครื่องเสียงคาราโอเกะ
ข้าวตักใส่มันออก
ส่วนน้องเอกับน้องหญิงก็ย่างครับย่างซี่โครงวัว วันนี้พี่จัน ให้วัวตัวหนึ่งเลยนะครับพี่น้องให้วัวตัวหนึ่ง
ดมมาข้าวทำนี่
เอ
เละ
ดูให้เขาลงให้มันเข้าไฟด้วย
เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ ดูให้ใหม่
เดี๋ยวพาไปดูอีกครับเดี๋ยวพาไปดู
หม้อเล็กมีเหรอ มีหม้อ
โน่นส่วนทางโน้นเห็นเงาเงาเอนะครับที่นั่งสบายใจนั้นพี่สมเด็จสอนถมนะครับ พี่สมเด็จสอนถมนี่เป็นเจ้าถิ่นนะคนชุมแพ
หม้อเล็กไม่มี
เอาเฮ็ดแก้วนี่
หม้อเล็กหุงข้าวไม่มี
Mr. Paul, Mr. Paul, please you say hello my FC. <laughs> Hello เจ้าภาพหลักอย่างเป็นทางการครับ Mr. Paul มาจากเยอรมันครับ บินตรงมาเลยครับ บินตรงมาจากเยอรมัน โอเค เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างครับ ความเคลื่อนไหวการทำครัวนะ นี่ทีมงานล้างจาน คุณป้าคนสวย พี่จันจองตัวมาเลยครับจากปกติป้าแกต้องตัดอ้อยนะ แต่ทีมงานพวกเรามานี่3 วัน ป้าบอกว่าสู้ตาย <laughs> สู้ตาย
เพื่องาน
เพื่อทีมงานเพื่อป้าจันป้าบอกสู้ตายครับ ไป เดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างอีก งานนี้มีเครื่องไฟเครื่องปั่นไฟเลยครับ เพราะว่าในไร่ของพี่จันเนี่ยไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็ใช้เครื่องปั่นไฟ
อันนี้เอาใจ
ตอนนี้สมาชิกเรามาพร้อมหมดแล้วนะครับ10 กว่าชีวิตจากทั่วประเทศ <laughs> มันจัดงานใกล้ปีใหม่นะครับ ก็เลย
มันจะระวังลื่นนะคะ
ไม่ลื่นแล้วครับ ได้ ผมมาจากนครนายกยังไม่ลื่นเลย
เอาเลยตามสบาย
ถ้าลื่นก็อุ้มขึ้นเลยเด้อ
ไปโยนลงน้ำต่อ ออกวันนั้นก็ไปลงในคอกแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว โยนไปล้างต่อนะ
โยนนั่นโยนไปล้าง
วัดมาแล้วคอกอ่ะบุญยิ่งบุญยิ่งหันหน้ามาให้พี่น้องชมหน่อยนี่อยากเห็นหน้าบุญยิ่งเนี่ย นี่ครับบุญยิ่งบุราณลม ไม่ธรรมดานะครับ ขานี้ที่ปีที่แล้วที่เอาหัวปักลงรถ ปีนี้ก็น่าจะปักอีกมั้งนอนสองคนผัวเมียนั่นเจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่น เลือกงานสบายแล้วครับ งานย่างกระดูก ก็ไม่ว่าสบายเนาะงานกระดูกก็งานแข็งนะ ส่วนทางนี้นี่พี่น้องครับ เนื้อวัวที่พี่จันนี่ตัวเฮียเราครับเฮียใหญ่ประจำทีมงานเฮียประสิทธิ์นะครับเฮียประสิทธิ์บ้านไผ่กับซอขวัญใจทีมงานซอเราเนี่ยส่วนทางนี้ในกล้องครับหมอกล้องกับหมออะไรนะหมอมหาเนี่ย <laughs> อานัทบุษราคำเนาะมาจากสกลนครนะครับ มาจากสกลนคร โอเคเลยครับ พี่น้องตอนนี้สุดยอด ก็ทั้งเนื้อทั้งอะไรพร้อมหมดแล้วครับ นี่เมนูอะไรเนี่ย
บนนี่เรียกลาบลาบ
ลาบนะ โอเคเลยครับ
ซอยจุจานเอาซอยจุใช่ไหม
ซอยจุไม่เอาวันนี้ผมกินก้อยละ
ไอ้จู้นี่กับวาซาบิน่ะแซ่บ
โอ้โหซอยจุกับวาซาบิเอามา จัดไป
ออกดังดีดีแล้ว
บ่ยานยืนตัวนี้
สดๆเลยครับแร่หาม
อาจารย์
นั่นเดี๋ยวอาจารย์
มาขนาดนี้แล้วไม่ต้องอายแล้ว
ไหนๆเอาตับให้อาจารย์ก้อนดิ
จานเอาอันนี้ก็ไปต้มใช่ไหมเพื่อคิดรู้เนี่ย
ใหญ่ไป
ต้ม
มาขนาดนี้แล้วไม่ต้องอาย
เดี๋ยว เดี๋ยวถือกล้องให้หน่อยดิ
โอ้ยเมี่ยวไปเลย
ลองให้อาจารย์ลอง
นี่ วาซาบิเบอร์บอก นี่ครับวาซาบิเดี๋ยวน้ำจิ้มครับอาจารย์ เห็นว่าน้ำจิ้มเนี่ย
คุณเอาแหนมาวะ
จิ้มแล้วครับจิ้มแล้วครับวาซาบิจิ้มแจ่วเพี้ยด้วยตับหวานหวานตับหวานจิ้มวาซาบิ ไม่ออกจมูก
หวานจ่อยเลยแต่ว่ามันขึ้นจมูก
เอ้ามันก็ขึ้นแล้วเนาะวาซาบิเนาะ ปี๊ดเหรอ
ท่าไหม
ครับ
Very good
ช่วงนี้ซอยจุครับซอยจุ
อันใหญ่ๆนี่เลย
ไม่ค่อยมั่นใจชิมก่อน
ชิมผ่านไม่ผ่าน นี่ครับเจ้าภาพใหญ่ขอบคุณมากครับ
หวานจ่อย
เอาได้ลาบปะเนี่ย
กดหยุดเลยอ่ะ
มาแม่
ใจ
เอาไปต้มก่อน
กดมือเพื่อน
ครับ